นะ พี่น้องประชาชน เราก็เหงาไม่ต่างกันแหละคนดูนะ คนที่ดูอยู่นะก็เหงาเหมือนกันไม่ต่างกันเลย งั้นนอนแล้วป่านเนี้ยถ้าไม่เหงาอ่ะ มีตัวว่าจาน ทีม ของเม็ดเดียวเต็มเต็มหัว แดงเถือกวิ่งมาช็อตนี้ตรงตรงหน้าเป้าและยังไงจังหวะนี้ ยิงไม่โดนชิบหาย กันตรงไหน นี่ไง ค่ะ Hello hello my friend Hello my friend ไม่มีปืนชาร์จก็ยิงตายได้ดิ ตายแต่ละ โอ้ปืนชาร์จก็มี แต่เขาก็สู้เราไม่ได้ ธรรมดาแหละ คนมันตึงอะเนาะ เกือบหลับแต่หลับแต่กลับมาได้ฮะ เราจะกลับมาได้เป็นจังไหนอะ ฮะ ไปถึงทีมแบบเป็นจังไหน ล่มไปซะแล้ว ช่วงนี้น่าจะเดินบ่อยนะปวดขาล่มอย่างเดียวเลย จ้ะ ขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณมากครับผมยอด follow ใหม่ อย่าลืมกดติดใจให้ด้วยเด้อ เว้ย มาดิ โอ้มันจะตายแล้วอีกตัวเดียวมันเจ็บจัดกำลังชุบเพื่อนอยู่ มันชุบเพื่อน โอ้โห ผมไลฟ์ในสตูดิโอในคอมอะไลฟ์ในคอมแบบเปิดกล้องไม่ได้ทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอะ พอมาไลฟ์ในโทรศัพท์เนี่ยได้ปกติแต่มันดู smooth ไหมทุกคนอ๋อสวยครับ หมดตี้ว่ะ หมดตี้แต่ยาไม่มี เหรียญก็ไม่มีหลังก็เข้าอะ สวยละอุ้ยเพื่อนเราไหวเพื่อนเราไหวนี่ไงหลับแล้ว <laughs> หลับของจริงเลยครับ โปรไฟล์คนนี้คุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นในไลฟ์ใครสักคนนี่เลย ใช่ไหมครับผม เนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงชัดนะมันไม่ได้ใช้ไมค์ในคอมอ่ะทุกคน ปกติผมไลฟ์ในคอมนะฮะ อยู่ทุกไลฟ์ ไปทุกไลฟ์ซะละ เป็นคนทุกที่นะเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นคนทุกที่ ผู้สาวคนนี้น่าจะเป็นคนทุกที่ เดี๋ยวรอในวงนะครับทีม ฝากดูแลด้วยมาเวเหงาสละ ไปเวเหงาแล้วก็เขาไม่รักอ่ะฮะ ไอ้นี่ชุบเพื่อน จ้าผู้สาวเนี่ยผู้สาวหมดตี้ไม่ได้ชุบจ้ำโอ้ยขอโทษ ขอโทษจริงๆ เต็มที่แล้ว เธอคือความหวังของทีมเมื่อกี้อ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บยิงอยู่ไหนอ๋อบนบ้านบนหลังคา เดี๋ยว หาที่หลบใหม่ดีกว่า ตรงนี้ไม่มีใครฟาร์มเลย อะไรติ๊กติ๊กก็จุ๊บจุ๊บ ผู้สาว ผู้สาวใครจะดาวก่อนสวย แป๊บนึง แป๊บนึงอย่าโลกสิอย่าโลกฮัลโหลตีมือตัวเองนิ กระสุนจะหมดละ กระสุนหมดกระสุนหมด เล่นเป็นอะไรดี ตัดสินใจยากจังเลยวะ อุ้ยทำหล่นวะสั้นฮ่าฮ่า มาดิ โอ้โหให้ทั้งทีม บอกเลย ให้เฉยๆนะแต่สู้ไม่ได้หรอก สู้ในใจสู้คนในใจเขาไม่ได้เหมือนเดิมตายแล้ว แรงมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ส่ง IG มานี่ผมแอดไปนะบอกเลยผมฟอลไปแน่นอน <coughs> แต่ฟอลไปแล้วก็ ไปเจอรูปคู่ ทำเป็นแบบว่าแฟนนอนหลับแล้วไงคือโสด แฟนนอนหลับเท่ากับโสด <laughs> เสียงไมค์มันไม่โอเคเลยว่ะทุกคนผมอยากให้แบบเสียบไมค์ในโทรศัพท์ในคอมมาก ไมค์ในคอมอ่ะมันดูดเสียงมากกว่าไงทำแบบเป็นเสียงแบบวัยรุ่น boxing ได้ไง สวัสดีครับอะไรอ่ะ อันนี้มันทำไม่ได้ ฝากแตะหน้าจอด้วยครับผม แตะหน้าคนละหนึ่งทีหน่อยนะครับ อันนี้เป็น TikTok ไลฟ์เกมนะครับผมไม่ใช่ TikTok หลักผมนะ TikTok หลักผมผู้ติดตาม600กว่านะครับน้อยมากฝากไปฟอลด้วยนะครับผม อันนี้ TikTok ไว้ live stream เกมนะครับ ใช่แล้ว อ้าว เขาไม่เล่นแล้วหรอครับ จะนอนแล้วหรอหรือยังไง จะนอนแล้วสิ
เดี๋ยวเล่นอีกเกมสองเกมก็ได้
โอเค เดี๋ยวเปิดเลขห้องหน่อยเปิดเลขห้องหน่อย เดี๋ยวให้ผู้สาวมาเล่นใครจะเล่นมาครับผม เดี๋ยวจะแบก ลง แบกขึ้น ผมตกเกณฑ์แล้วปล่อยไป4 วัน เลขทีมนี่ครับผมทุกคน เลขทีม0808467นะครับ เข้ามาหรือเปล่า อ่ะให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ ให้ดูแค่1 วิพอ1 2 3ปิด แล้วใครจะจำได้ โอ้โห ตีสองครึ่งแล้วทุกคน นอนได้แล้วเขาไม่รักเขาไม่ตอบแชทนะไปรออะไรจนตีสองครึ่งขนาดนั้น โอ้ยมาแล้วโอ้ยชื่อโหชื่อ ไม่อยากอ่านเลยว่ะ ชื่อตัวละครอย่างชอบเลย ฝากแตะหน้าด้วย จุ๊บ อ่านได้แต่คำว่าจุ๊บอ่ะ อีกคำหนึ่งอ่านไม่ออกเหมือนกัน อีกหนึ่งคนครับผมมาเลยฮะ0808467ครับ เร็ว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 ไม่มาผมชวนเพื่อนนะ อุตส่าห์แบบเปิดโอกาส ให้เข้ามาในใจแล้วโอ้ไม่ใช่ อย่าลืมฟอก่อนนะครับผมไปฟอ TikTok หลักผมหน่อยเดี๋ยว TikTok หลักติดตาม600มันเขาเรียกว่าหลัก จะล่องจริง ไม่ค่อยไลฟ์ใน TikTok นี้เลย ใช่ สวัสดีทุกคนครับ สามารถ ส่งอะไรก็ได้นะครับทุกคนหรือจะไป donate อยู่หน้าไอ้นี่ก็ได้นะ donate อยู่หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับ ให้ค่าขนม ค่า วัสดุอุปกรณ์ไว้ซ่อมแซมหัวใจ สำหรับใครที่ โดนทิ้งอะไรเพ้ออะไรวะสวีซอคัมมี ตรงเอซีคีซอ เฮ้ย วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินแผนเป็นสไตล์นักแข่ง เราจะเล่นแบบสไตล์ KOG สมัยดึกดำบรรพ์ซีซั่น2ซีซั่นลุ่งๆเลยอ่ะ มันถึงไหมเนี่ย500ไม่ถึงว่ะ มันไม่ใช่แมปไปนั่นว่ะโอ้ยถึงอยู่ แต่ก็ ยังไงโอ้ยถึงอยู่นี่ว่ะนึกว่าไม่ถึง โอ้โห เกือบไม่ถึงอ่ะ อย่ารู้นะรู้นะ เอาแล้วตรงกลางไม่มีใครฟาร์ม ฟาร์มเองก็ได้วะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ นะครับก็ไปฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็แฟนเพจ Zero นะครับ จะเป็นรูปก๊อตจิเนาะ ผมแบบ อยากไลฟ์ใน TikTok มานานแล้วแต่มันนี่ไง ผมยังไม่ผ่านเกณฑ์อะไร
ไปกดติดตาม ดูโมด้วยนะ
นะ ไม่ใช่ละ อันนั้นมันเครือข่ายโทรศัพท์ละ AF ไม่ใช่ True Move ฮะ ไม่รู้
ก็จะ กจีนะครับ ผมอยู่ในเปก็จะเป็นคอซีเว่นนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
หล่อเกิน
โอ้โห ที่ไหนดีวะ ด้านล่างเหมือนจะมีคนฟาร์มเหมือนจะมีตี้หนึ่งนะมันฟาร์มไปน่าจะอยู่ตรงเขื่อนไปตีเขื่อนตีเขื่อนเล่นเร็วเล่นเร็ว วันนี้จะพาคนดูมาเล่นสไตล์ KOG จะพาคนดูเป็นนักแข่ง ใครรอเล่นเกมหน้านะครับกดติดตามแล้วก็จิ้มหัวใจด้วยนะครับ เปิดให้เล่นนะฮะ มันกระตุกไหมครับผม ในไลฟ์มันกระตุกไหม ภาพมันสวยไหมมันเป็นอะไรยังไงเทียนไขกันไกลตะไบ อะไรนะครับ เขาพูดอะไรนะ ไลฟ์ไม่มีเสียง
พูดจะตั้งนาน จะแค่เปิด
ฮะ ไลฟ์ไม่มีเสียงเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่คน10 กว่าคน20 คนหายไปไหน เอ้า แล้วตอนแรกมันทำไมมันมีเสียงอยู่วะ
เปิดมาในเกมแล้วเสียงไม่
เอาเหรอ โอ้โหขอบคุณครับผมความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ต้องปิด ต้องปิดฮัลโหลได้ยินไหม คน มาแล้ว โอ้ยความรู้ใหม่ เนี่ย มาแล้วมาแล้ว เสียงมาแล้ว ภาพมัน กระตุกใช่ไหมทุกคนถ้ามันกระตุกวะ iPhone นะเว้ย เสียชื่อค่าย iPhone นะเนี่ย ตายตาย สวัสดีทุกคนครับ แต่ทำไมตอนแรกมัน ไม่เป็นอะไรเลย มาตี้ให้ทั้งตี้อ่ะ วิ่งมาแบบนี้ โอ้ ตาย ไม่โดนหัวสักเม็ดเลย เลือดก็ไม่มี ตายให้ก็ได้วะ ถ้าจะเอาขนาดนี้บัดดีครับทุกคนใครอยากจะเล่นด้วยมาเลยครับจะพาเดิน ตามสไตล์นักแข่งนะครับวันนี้ ใกล้จะขึ้นแกนแล้วตกแกนมาแล้ว ไม่ได้เล่นมา4 วัน ไม่ได้เล่น4 วัน นอนได้แล้วเด้อ 7-8 คน9 คนน่ะ รู้อยู่ว่าเขาไม่รักกันน่ะเขาไม่ตอบแชทก็ไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเขาก็มาตอบอุ้ยนานามี โหสเต็ปนักแข่งทีมผมเป็นไงล่ะ ต่างคนต่างอยู่แล้วตอนนี้ ต่างคนต่างอยู่แล้ว ภาพมันไม่ค่อยสวยเนาะทุกคนฝากจิ้มหัวใจด้วยนะครับใครที่มาใหม่นะครับอยากจะเล่นด้วยคอมเมนต์มาเลยนะ เดี๋ยวจะพาขึ้นแกนนะครับ ภาพมันสวยไหมทุกคน นะครับฝากไปกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับไปกดติดตามแฟนเพจ Zero นะครับผมมันจะได้แบบ ผมส่วนมากผม stream ในแฟนเพจมากกว่านะครับ ZERO นะฮะเป็นลูกก๊อตจิ นะครับมันจะได้อรรถรสมากกว่านี้ไง stream ในคอมอะไรเงี้ย ใช่สามารถ stream ในคอมแล้วก็ในแฟนเพจนะครับฝากไปกดติดตามด้วยหรือใครจะเล่นด้วยนะครับผมก็มาเลยนะครับ กดติดตามแล้วก็เตรียมตัวมาเลยเดี๋ยวพาเป็นนักแข่งนะ เพื่อนแม่งระเบิดจัดเมื่อกี้ โดนไป101แล้ว ลูกนี้แหละผมว่าเต็มเต็ม เต็มหัว ไม่โดนเลย มิสซิลีเฮ้ย หน้าหลังเลยเพื่อนเพื่อนกูโดนหน้าหลังเลยวะ โอ้เจ้าออฟก็ไม่มีเลือดด้วยคนนี้ดีดมาด้วยอ้าว คนนี้มีเหรียญ เอาจริงๆนะไม่ได้มาแบกคนดูอะไรเลย โอ้โหเหรียญ600เออ ได้อยู่ได้อยู่ ว่าจะบอกเขาไปเอาเหรียญ ชุบตัวเองได้วะ ไม่ได้เล่นสักทีตายตั้งแต่ ตายก่อนเพื่อน แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยตอนนั้น มาเอาจริงละผมได้เกิดละ ขอบคุณมากครับเพื่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ จิ้มหัวใจให้ก็ยังดีนะครับผม จะโดเนทก็ได้หน้าโปรไฟล์นะครับหรือจะส่งหัวใจให้ก็ได้นะครับ ว้าว ตรงนี้มีคนฟาร์มไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีคนฟาร์มด้วย ทำไมเราไม่มาตั้งแต่แรกวะ มีอยู่ อาจจะฟาร์มไม่หมด แต่เวลาเอาจริง เสียงทำไมกระตุก ภาพมันไม่สวยเลยอะเหมือนภาพมันแตกลายอะ แตกลายเหมือนตูดเลย ตูดไก่ เป็นที่เน็ตก็ไม่ใช่นะ ในโทรศัพท์ผมอย่างลื่นเลยแต่ภาพในไลฟ์แบบอย่างแตกอะ หรือว่า 90 ยุค 90 ภาพอย่างก่ำโอ้ด้านบนนัวกันจัด ทุกคนว่าผมไหวปะ คนว่าผมไหวเปล่า ทุกคนว่าผมไหวไหมถามจริง มาแบบนี้อ่ะ ต้องใส่สุดแล้วแหละ มันอยู่ไหนก่อน หาย มันน่าจะไปชุบเพื่อนด้านล่าง หรือเปล่าไม่ ยังไง โอ้โหโดนจนได้ น่าจะรอให้มันหนีก่อนเนาะ ไอ้วอลก็ไม่มีเมื่อกี้อ่ะไอ้วอลหมดแล้ว ไม่รู้จะทำไงอ่ะ ยอมตายดีกว่า เรียบร้อย พาคนดูมาลบ บวกศูนย์ด้วย เสียงเกมมาพี่อะไรเสียงเกมมา เสียงเกมมาแต่เสียงพูดหายเอ้าเหรอ ไม่รู้มันเป็นยังไงวะ มาปกติยัง จะไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วพี่จะหลับแล้ว นอนก่อนพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหม
โอเคฮะฝันดีครับ น่าจะดงลงไลน์แหละ ได้ยินไหมทุกคน เสียงเกมมา แต่เสียงพูดหายอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ อยากไป stream ในคอมมากทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปดูในเพจนะ เพจผมนะ เพจส่วนตัวนะ ครับ เข้าไปกดติดตามเพจส่วนตัวผมไว้นะ นี่ครับผม ไปกดติดตามไว้ ไปกดติดตามไว้ นี่เลย นี่เลย เพจผมเองเพจผมเอง เพจผมเองไปติดตาม เจอกันครับผมเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วพรุ่งนี้เจอกัน ได้ยินไหม ไม่ได้ยินเลย ชอบอ่ะ